สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะคะ พังน้องฝ้ายทุกท่านเนาะนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราพามาดูน้องฝ้ายนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ เป็นวันที่สามนะคะที่แม่ควานปิดร้านเนาะนะคะ ก็ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราทำตอหม้อนะคะ ให้น้องฝ้ายเนาะใหม่แล้วนะคะ คุณแม่จ๋าแต่ว่าตรงตอหม้อใหม่เนี้ยดินมันต่ำมาก วันนี้ให้น้องฝ้ายทดลองอยู่เป็นวันแรกนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งวันเนาะนี่นะคะ เป็นหลักใหม่นะคะ ก็อาจจะเฉอะแฉะหน่อยเพราะว่ามันต่ำนะคะ คุณแม่จ๋าเราเอาดินเข้าไม่ได้ เนื่องจากว่าอะไรถ้าเราเอาดินเข้าตรงนี้นะคะ มันจะทำให้ตรงนี้ยิ่งต่ำแล้วทีเนี้ยน้ำมันก็จะไม่ไหลไม่ไหลไปเนาะมันก็จะทำให้ขังอยู่นะคะ แล้วก็เน่าเหม็นเนาะก็เราจะใช้หลักนี้เป็นหลักสำรองนะคะ วันไหนที่น้องฝ้ายนะคะ ไม่ได้ไปอยู่ที่ป่าเนาะเราก็จะอยู่ตรงนี้เพราะอย่างน้อยมีร่นต้นมะขามเนาะให้ช้างได้หลบนะคะ เราก็จะได้ไลฟ์สดช่วงกลางวันได้นะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าหญิงแสนสวยของเรานะคะ <laughs> นี่นะคะ เป็นฝีมือของเขาเลยนะคะ อ่าก็คือ จกดินตรงนี้เล่นเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะ คุณแม่จ๋าเนาะนะคะอ่าฝนตกมานะคะ ช้างก็เล่นน้ำเล่นโคลนนะคะ เป็นธรรมชาติของเขาเนาะเป็นความสุขนะคะ ก็วันนี้นะคะ นี่สาวสวยของเราไม่ได้ไปอยู่ป่านะคะ อยู่บ้านเพราะว่าอาหารนะคะ มีให้ทานนาได้ทั้งวันเนาะวันนี้ก็มีต้นไผ่นะคะ อยู่ตรงนู้นเนาะแล้วก็มีสับปะรดนะคะ ที่เราซื้อนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคะแนนนะคะ ที่อุดหนุนมานะคะ ปิดร้านไปสามวันนะคะ ฝนหยุดตกวันไหนเนาะหรือว่าพายุซาหน่อยนะคะ เรามาสู้กันใหม่เนาะเพื่อเก็บคะแนนนะคะ เป็นอาหารให้ช้างนะคะ ไปแลกเป็นอาหารให้ช้างเนาะนะคะก็นะคะสภาพของเขานะคะ พี่ฝ้ายจ๋าอย่าโยนมาทางนี้นะคะ <laughs> แม่ควานไม่พร้อมที่จะสกปรกแน่พูดปั๊บก็เอาปุ๊บเลยนะคะ คือทันใจมากฝ้ายเอ้ย ไม่เอานะฝ้ายนะ ปะเลย ปะเลย สภาพนี้ไม่ขอกอดนะคะ สภาพนี้ไม่กอดเด้อจ้าเด้อ <laughs> ตาแป๋วมากนะคะโดนน้ำฝนตาแป๋วมากเลยนะคะ สวยเหมือนเดิมนะคะ สง่าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสกปรกหน่อยนะจ๊ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะฝนตกเขาก็เล่นดินเล่นโคลนขัดผิวขัดสปากันเป็นธรรมชาติของช้างนี่คือความสุขของเขานะคะ คุณแม่จ๋าเนาะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube นะคะฟังน้องฝ้ายด้วยเนาะนะคะ หรือท่านใดนะคะที่เล่น TikTok นะคะ ก็เข้าไปติดตามนะคะ ช่อง TikTok ของน้องฝ้ายได้นะคะ บายหฤทัยนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ B Y นะคะ H A R U E T H A I นะคะ by หฤทัยนะคะก็ทำช่องอีกช่องหนึ่งก็ปลิวนะคะคุณแม่จ๋านะคะ หายนะคะก็กู้มาไม่ได้เนาะนะคะก็ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสวยของเราด้วยนะคะวันนี้ไม่สวยนะคะวันนี้เฉอะแฉะเลยนะคะก็ถึงเราจะปิดร้านนะคะแต่เรามีกล้วยหอมนะคะให้น้องฝ้ายทานเนาะเป็นกล้วยหอมจากคุณแม่ เอฟ ซี นะคะที่ อ่าได้ อ่าต้องบอกว่าได้มอบให้ชาวช้างเนาะนะคะที่ตกงานนะคะก็พอได้มีกล้วยทานนะคะในช่วงที่หยุดไป สองสาม วันนี้นะคะก็กล้วยมันไม่ได้สุกทั้งหมดนะคะมันทยอยสุกเป็นหวีสองหวีสี่หวีห้าหวีเงี้ยเราก็เอามาให้เขาทานก่อนนะคะก็อย่างน้อยมีผลไม้ทานนะคะทุกวันแต่อาจจะไม่เยอะเท่ากับวันที่ไลฟ์สดนะคะก็ พรุ่งนี้เนาะนะคะมาสู้กันใหม่มาเปิดร้านนะคะก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายนะคะกันเยอะๆนะคะเขาก็เป็นช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกนะคะของหวานของอร่อยนะคะช้างก็ต้องการความอร่อยเนาะนะคะก็เข้ามาป้อนนะคะในระหว่างนี้ที่เขาตกงานอยู่อย่างน้อยๆมีสิ่งดีๆก็คือผลไม้หวานๆผลไม้อร่อยๆให้เขาได้ทานนี่คือความสุขในระหว่างที่เขาตกงานเนาะนะคะก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันได้นะหรือจะเข้าไปติดตามทางเพจนะคะอัปเดตทุกวันนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนาะนะทางทางเพจนะน้องฝ้าย เอฟ ซี นะคะได้ทุกวันเลยนะคะฝ้ายจ๋าไม่เอาไม่โยนนะคะอยากให้แม่ควานเปียกด้วยไม่เอานะอ้าปากรอแล้วนะตอนนี้นะคะอู้จะกินโทรศัพท์ไปทั้ง <laughs> เครื่องแล้ว <laughs> ดินหล่นใส่แล้วพี่ฝ้าย ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ สาวสวยของเราด้วยนะคะดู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 โมโหแล้วนะคะโมโหแล้ว <laughs> อาปากกว้างแล้วไม่เห็นให้กินเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มีกล้วยหอมมาให้เขาทานเนาะแต่ว่ากล้วยหอมนะคะต้องบอกว่ามีแก๊สมากนะคะกว่ากล้วยน้ำว้าเนาะนะคะก็ให้ทานได้นะคะแต่ก็ ให้ทานตามความสุกสุกก็คือต้องรอให้สุกก่อนนะคะทาน ดิบไม่ได้เนาะเขาจะไม่ค่อยชอบกล้วยหอมที่ที่ดิบเนาะเขาจะชอบกล้วยหอมที่สุกนะคะช้างเนาะแต่หลักๆแล้วนะคะกล้วยน้ำว้านะคะเขาจะทานได้ตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันดีต่อระบบย่อยอาหารของเขานะคะของช้างเนาะนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะเข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยนะคะส่งพลังส่งกำลังใจเข้ามาได้เนาะนะวันนี้อาจจะเฉอะแฉะหน่อยนะคะก็ตามสภาพอากาศและสภาพความเป็นอยู่เนาะนะคะแต่ว่าความสุขของช้างนะคะก็ นะคะ มีสิ่งดีๆจากคุณแม่ เอฟ ซี นะคะส่งความสุขให้เนาะจากการ ป้อนผลไม้ของเขานะก็ถือว่าเป็นความสุขนะที่มีคุณค่าและมีความสุขที่สุดแล้วนะคะจากชีวิตชีวิตหนึ่งที่ตกงานที่กำลังลำบากเนาะนะคะไม่มีคะแนนไม่มีอาหารในการเลี้ยงดูอย่างน้อยๆได้คะแนนตรงนี้นะคะมาช่วยเหลือชีวิตของเขาถือว่าเป็นความสุขโอ้ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า